สวัสดีครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างสีมานำเสนอครับ นี่คือสีล้อของ CBR650 นะครับ เป็นสีไฮเปอร์ครับ ไฮเปอร์ตัดก้านดำ ดำไฮเปอร์นะครับ จะไม่ใช่ดำแบบมืดๆ แต่เป็นดำใสๆ ลูกค้าชอบแบบนี้นะครับ ตัดขอบเป็นขอบเงิน ผมเอาให้ดู เนี่ย ดูความวิบวับของมันครับ นะครับ สักครู่ โอเค สนใจทักมาครับ แอดไลน์มาก็ได้ 0866529007 รับทำสีไฮเปอร์จังหวัดอุบลราชธานี โอเค แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ